องค์ชายพาไปกันถือว่าปันปลื้อลูกนะ พาไอ้นุ้ยพาไอ้เท่งไปเสียกัน แล้วเข้ามาบวชวันหนึ่งวันใดวันนั้นองค์พระราชาต้องทรงพระอนุญาต ไม่อยู่แล้วหลวง ไปเดี๋ยวกูไม่บวชให้ก็อย่าบวชเด้ ไม่ที่อยู่ไส ไม่ที่อยู่ไส ไม่ที่อยู่ทำไรแล้ว หนุกกับร้อย อาจารย์เราแต่ว่ากูยอมรับเรื่องผ้ายันต์นางกวักไอ้นุ้ย ซอยสิทธิแรง อันวัดคนให้น้าสาวกูไปผืนหนึ่งผ้ายันต์นางกวัก อาจารย์ว่าพาไหว้ถ้าลูกทำมาค้าขายขึ้น น้าสาวกูได้ผ้ายันต์ไปไหว้ ขายหมดตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมโซฟา ชาติไม่เหลือเลย อาจารย์ว่าวัวชนไก่ชนอาจารย์เจิมให้ชนนะ มึงเชื่อ กูเชื่อ เพราะว่ารถยนต์น้าบ่าวกูซ่อมไม่เสร็จที ซอยอาจารย์เจิมให้แกหยิบแป้งผิด หยิบแป้งเจิมวัวชนมาเจิมรถยนต์ พอออกจากวัดวื้อปังกันละกิโล ชนแกไหน ชนแกหัวพานร้านข้าวต้มไอ้สีแก้ว เพื่อนกูไอ้สีแก้ว ชนแกหัวพานข้าวต้ม ร้านข้าวต้ม แบ๊ปึ้งเดียว ชนไขว้หน้าแตก ไก่กูไปชนชุมพรแต่ว่าแพ้ 8,000 ซอยอาจารย์เจิมให้พอวางบอลเวียนปอเปรตไม่เข้าแก่กูชน แกหยิบแป้งเจิมรถไถถังมาเจิมไก่ให้กู เฮ้ย เปแกตาย เนี่ยถ้ามาพูดถึงเรื่องไก่ชนมาแค่นี้ กูต่อเช้าไปพบท่านสารวัตรภูสิทธิ์สักเดียว ซอยเจ้าว่ามีดีหลายตัว วันนั้นให้กูไปตัวหนึ่ง อันนี้ ทีนี้ไก่ชนนะไม่ใช่การพนัน กีฬา กีฬา ท่านสารวัตรภูสิทธิ์ให้กูไปตัว ไก่ไปปล่อยเขี่ยข้าวข้างบ้าน สองวันนกคุ้มดีตายปวดปะ ชาติได้ของนะ ได้ของ ฮะ เรียกว่าเลยตัวนายกู ว้า ว้า อย่าดังแรง หนุกไม่ใจจริง หนุกกันแหละ หนุกได้ ไปนะ ไป ไปลูก ไม่ใช่กูรับได้ กูทุบตายโหงแกไอ้พวกเปรตนี่ ท่านอาจารย์นั่งทางในด้วยหน่อยนะ อาจารย์นั่งทางในรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะทราบว่าพี่โกเบศยังอยู่ในนครไหม กว่าชายโกเบศจากนครไปแล้ว โกรธองค์พระราชา นั่งทางในดูต่อไปว่าพี่ไปอยู่ที่ไหน ไม่ชัดลูก ไม่ชัด หมุนแผงกะตา โอ้ ไม่ใช่โทรทัศน์ที่หลายบ้านนั่นแหละเว้ย ไปลูกไป พาไป ไม่ ไอ้ยา กลับไปสู่บ้านเมืองมาบวชวันหนึ่งวันใดวันนั้น องค์พระราชาทรงพระอนุญาต ผมกราบนมัสการลาครับ ผมจะไม่โกรธแล้ว ผมจะต้องเชื่อฟัง ผมจะต้อง วันนั้นไปพี่นุ้ย ไปนะ จำเจ้าไม่ไป ไอ้ก็ของดีอีกที อย่างมั่งไม้ของดียิงไม่เข้า มีไอ้ร้อยตาปูคด ไปเอาตายนุ้ยตาปูคด มาอยู่ 2 ปีไม่บวชได้ กูบวชเองว่า บวชเลย บวชเองก็ได้ บวชแล้ว ไม่รู้เขาได้มาแต่ไหนไม่วนแกต้นนุ่น เห็นผมหมดเองยังครบอยู่เลย บวชกันว่า เอ้ยได้บวชได้เรียนไป นานหรือไม่ได้บวช พระไม่รับอันพระไม่รับรับแต่เบชี ต่อเจ้าโทรศัพท์ไปหาน้องเน็ตมาบวชกันกูกว่าพระ นกกันเลย แล้วกูกับมึงเวียนเทียนพลัดกันเอาไก่หลุงกว่าป้า ในยาตาเลยที่นุ้ย อะไรเตงกันเชื่อว่าบวชรอกคนเลว วันคนบวชไปสวดศพได้รางวัล ซอยลังรุงปลาโบเล่นโปเจ็ดวงกูกับมังคุดสลาตัมมารถ191มาโจดคลืมไม่มีก็เย็นเด็ดเด็กกู กะกูว่าตอนนี้นายมา โบเล่นปอวิ่งตา โนลานายมา รวมในมือโปไหว้พันเป็ด ไหว้เพลงไหว้แก้วานแล้ว เอายาตา เดี๋ยวกูสักปีพระเก๊ๆนานเลยไม่ว่าแต่ว่าพิษบัตรีก็ต่อเจ้าจันข้าว ยาทาวารีวหา อิ่มเหลวก็ลากลับวัดกลับว่าคอยมากินลาว ข้อรูปยาข้าวข้อข้าวกินกัน ข้อพัดไส้หมูที่อยู่ในครัว ลอยๆปี ข้อเครื่องในวัวต้มไส้ใบม่วง สยามปีล่วงมาตืดเจ้างาน อย่าขาวอย่าสูอย่าโทอย่าตา โอ้จะพี่จะว่าดอ บวชเหลวเล่งยาบเหยียดแมม สัพปีติโยดมโคใส่พราว ไปข้องวาดเลย น้ำเต้ากินร้อยบัวลอยกินดี น้ำชุบเคยเกลาเทไม่กิน ของในงานนี้ร้อยร้อยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็ร้อย ลูกชิ้นทอดก็ร้อยร้อยปี แม่ค้าลูกชิ้นตะไคร้ไม่ได้แก่หน้าโรงกันส่งมาบนโรงนั่งจะตา แม่ค้าน้ำชาช่วยส่งไข่ลวกไอ้อาตมาสักสองควง อาตมาจะได้จันไข่ลวกฉันเหลวเป็นแรงฉันเหลวดอกแข้งภาวันโตเต บาชาติ เดี๋ยวได้กูกับมึง ตัวเจ้าตู่ไปหาน้องเน็ต น้องเน็ตมาบวชเลยนุกกันเลยตั้งใจเด็ดขาด พระไม่รับรับแต่แม่ขี้พระ ไอ้หนุ่ยยิงแล้วไอ้หนุ่ย ไอ้หนุ่ย เฮ้ย หนุ่ย แม่กากลางดนนั่นเล็กอีตี ยายตกลูกลง อย่ายิงไอ้โตกูว่าเด่นเนอะ กับกูเสียกเด้แต่เจ็ดแม่ม เรากันเลย ระเบิดว่าหมอบ หมอบหมอบหมอบ ปลื้อหนุ่ยไม่ปลื้อ หนุ่ย ยกขึ้นที่กูหายใจไม่ออก มึงไอ้เองกูอยู่ไอ้เปรต ไม่นึกคิดเดียวปลาทางปืน ไปตายห้องไหนไป ปลาปูดเปรตจำข้าวใจ เราอย่าเอาตัวอย่างหรือศาสนาของดีแต่พวกนี้มันไม่รู้คุณค่า การมาอยู่วัดได้เปรียบเทียบว่าคนชั่วคนดีมีความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน ไปละ เดี๋ยว ลูกปืนหมดได้ของแนะนำกูมา7 ปีไว้กูสร้างเบสสร้างกีตาร์สวดพี่ก็ คือจริงอันนี้คนเบื่อเลยพอลงกุศลาพ่อว่า ไม่พัฒนานี่จน เลยตามใจไปชั้นก้าวไหนไม่พัฒนาปืนพอชั้นเสร็จเลยได้แต่ยาตาวาริวาไอ้ว่าดอแล เปลี่ยนได้เลยลูก เปลี่ยนจริงหน่อยไม่จริงอะไร สร้างเบสสร้างกีตาร์สวดพี่เชื่อกูตานะ โอ้ไอ้ซีกลูสู้มาเต้น ไอ้ซีกลูสู้โอ้ วัยรุ่นกว้างลุยบอกเขาว่าสวดจะล่วง ไม่อยากจะทำอะไร มาได้เข้ามา เรื่องก็คือว่าเธอกับคนนั้น หรือกันตั้งซอยว่าดูดีกว่าฉัน เขาว่าเข้ากันกับเธอมากกว่า มันรับไม่ได้มารู้อย่างนั้นเพราะฉันเคยเป็นคนพิเศษมารับแล้วจะเฉดหัวกันเลยได้ยังไง ลองเลย ไม่อยากจะทำอะไร มาได้โอ้ว้าว ฉันคงต้องขาดใจ หากเธอจะเดินจากไป กับใครคนนั้น โอ้ ไม่อยากจะทำอะไร ทำอะไรทำอีแม่มึง
ไม่ใช่ใจกูแต่งความศักดิ์สิทธิ์นักรู้ แต่งความ ทักษิณทักษิณ จตุพรจตุพร ณัฐวุฒิณัฐวุฒิ อุ้ยร้ายแม่แต่งองค์ที่ดีเลย แม่ แต่งควายวุ้นเส้นนักรู้กัน แม่ตาอันต่อยกี่จบแล้ว จบจบจบสามจบสี่จบห้าจบ ไม่เข้าไปติดอยู่เรือ ไอ้ไร ยืนแล่ยืนใจโตตัดเตียบเลย ช่วยกันดึงแล้ว ว่า สามแทงพอแล้ว ยังอีเจียได้อยู่เลยนะตอนนั้น ปอนเสื้อตัวอันกูว่ายกไว้ใส่เก็บยางเลย ไอ้โตก็แต่งทุนมาแล้ว <coughs> ไอ้เรื่อง จอยจิตกูเปิ้นเลือดมาเมื่อไม่น่าเปิ้นนะ เพราะฉะนั้นมึงเตือนไอ้โตกันว่าอย่าทำปีพอได้กับกู กูแทงกันนึกได้แล้ว ไอ้โตนี่ เห็นไหมนี่อะไร เห็นไหม เห็นไหมนี่อะไร แม่เอ้ย ทำปีพอได้แทงคนตายอีกนึง ไอ้โตแหลงได้ติดเหลือมาอยู่ เห็นอยู่ว่ายายแจ่มควัน ไอ้ทองอะไรแทงตาย ยายแจ่มนี่ควัน ไอ้ทองอะไรแทงตาย ยายแจ่มควันตาย ไอ้ทองแทงตาย ยายแจ่มควันตาย มึงอย่าเถียงกูดอกเว้นอยู่ มึงอะบ้าเลย คือตอนเป็นๆ นั้นยายแจ่มควัน พอตายถึงไอ้ทองแทงนี่ แม่งแทงตีแทงคนตายว่าดอ กูคราดแล้วแหละ แทงคนตาย คราดแล้วแหละ ก็ค่อยๆ แหลงอย่างเดียว ค่อยแหลง ค่อยแหลง กูนี่ แล้วไป อ่ะ คราวนี่ แทงคนตายทำปีพอได้ จอยเลียดนี่ กูว่ายกตัวอันว่าใส่เก็บยางเลย ไอ้ทองก็แทงพรุนมาแล้ว ทีนี้แม่จะทำยังไงล่ะจ๊ะแม่ สัจจังเวมตาวาจา วาจาสัตย์จริงเป็นสิ่งแก่ไม่ตาย แม่จะไปสารภาพความผิดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เชื่อเหลือเกินกระบวนการศาลสถิตยุติธรรมคงจะให้ความเป็นธรรมกับแม่ ใช่หลายยายแจ่ม ฉันนี่ไปสถานีตำรวจที่ ไปแจ้งความว่าฉันนี่ฆ่าคนตาย แหลมลือตะ แหลมลือตะ หันนั่นหนังไอ้เหน่งปรือมั่งเหรอ วันไหนก็ไม่รู้ วันนี้ก็ไม่รู้ แต่วันหลังก็ต้องรู้อยู่ว่าอย่างกำ นายสมัยนี้ไม่ใช่นายแต่แรก แล้วถ้าเราอำพรางคดีเนี่ย พาศพลุงคานนี่ไปฝังนี่ปรือมั่ง ใช่ กูปล่อยติดรางแอไปกัน พันปรือเหล่า กูปล่อยติดรางแอไปกัน แม่เลยของแผลยายแจ่มแผลเดียว นอกนั้นแผลไอ้ทองเพ ใครมาบ้านเราเลยจ้ะแม่ นัวรู้ใครมาเรือนเราไหม รถใครยายแจ่ม อารู้รถใคร หัวกับท้ายสีเลือดหมูตรงกลางสีขาว รถนายแล้วแหละ ไหนก็จัดเร็วกว่าป่ะ นายมายายเจม ไอ้ตู้นู่นนายมากลัวร้อยกว่าป่ะกูจะแทงคนตายดิ ไอ้ตู้มึงอย่าบอกรอยกูแทง ฮะไอ้ตู้มึงอย่าบอกรอยกูแทง แก้วไอ้กูอันได้เลยแต่ไอ้ตู้ถูกหันเลยตีมัน ถ้ามึงบอกรอยกูแทงกว่าป่ะกูเจ็ดโก้ได้ไหม ถ้ามึงบอกรอยกูแทงกูเจ็ดโก้ได้ไหม กูรอเลยกันเพื่อนเดียวกูมายอมไหม แต่ถ้าเพื่อนแรงดีเดียนไม่แน่ไอ้ต้นตกลงว่าจุกแกมึงก็กูควายแล้วตัวนะ ฮะ มึงยอมไหมควาย ไม่เอา น้ำพึ่งรวงต้องขวดไหม ไม่เอา นายนำพึ่งต้องตัวตกลงว่าจะต้องขวดไอ้เรื่องเร็ว กว่านี้ใจ เหมือนกับเร็วอะปะ สงสัยว่าเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบมั่วมากกันแล้วไปน้องเปียกไปถึงไม่ต้องเล่นเรื่อยจริงเลย มึงจอนตายกูกลับเองตามหลัง วัดนี้เราเจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่น่าอยู่นี่ ใช่แล้ว อารมณ์มาแต่โรงพักน้อย นายเห็นไหมใต้เครื่องแบบใหม่เรียบร้อยพอดีกล้องผมลูกยืมใส่ชุดลูกเสื้อไปโรงเรียนครับ ให้เพื่อนได้รู้ว่าการอุ่นเนี่ยพี่ เราอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าลุงนี้ จ้างนี่นายเป็นคนควันกูจะเป็นคนฆ่าเองจ้ะนาย จ้างนี่นายเป็นคนควันฉันเป็นคนฆ่าใครคนฆ่ากันแน่ จ้างนี่นายคนควันกูจะเป็นคนฆ่าโม่แต่งซ้ำหนังอยู่ข้างล่างเด้ ต้นหนังไอ้หนังปลือมั้ง หนังไอ้หนังปลือมั้ง กรุณาหนังให้หนังจะได้หรือเปล่า กูแรงบรรจุงเลยนะ รู้เรื่องเรื่องกูแล้วต่ำเต้าเลยปลิด เคยเป็นคนควันกันแน่จ้างนี่นายเป็นคนควัน แล้วใจได้ต้องใจกำลังคือบันเด้นาย คือเรื่องราวตั้งแม่ตั้งปีมันเป็นปนันปนันปนัน จ้านทำปนันจ้านต้องการคือว่าต้องการที่ตั้งต้นจ้านไม่ต้องการให้มันตายแล้ว และประการที่สำคัญตอนแกจ้านควันมันไม่ใช่ตายที่นี่เนี่ย แม่งต้องตายถุงกูกันแล้ว จ้านไม่ใช่เจตนาฆ่าอย่ามาเต็ด กันว่าไม่เจตนาฆ่านี่ว่ารอยแทงทุนทางตัว จ้านไม่ใช่คนแทงนะ แล้วก้อยคนแทงอ่ะ เล่นแล้วพระเอกเล่นแล้ว พระเอกเล่นแล้ว ไปโยกับกูบ้าบ้าไปโยกับเม่นวะ ไอ้เรื่องแกไปโยกับเม่น ก็หน่อยเฉยขึ้นมา ฮัลโหลกาเม่นตายายเริ่มมายบอยู่ใต้ตุ้นเมียกีนะ ไอ้ปอนายโอกับมันโอปลามมานี่ ถ้ายายเป็นคนกล้าก็เราจำเป็นจะต้องควบคุมตัวไปโรงพัก รับโทษตามกระบวนกฎหมายติดร่างกี่ปีก็ว่าไปแล้ว ฉันเชื่อเหลือเกินว่านายคงจะให้ความเป็นธรรมกับฉัน ใช่แล้ว เราจะให้ความเป็นธรรมกับยายและน้องเจ้าคนละกันจือได้ไม่จับ จินยืสาริยาทนาย เปียก น้องเปียก500,000น้อง500,000 500,000 ฮะ หนังไอ้แหนงนะมึงอะ ปืนอยู่แก่กูนี่ น้องจาริยาจ้ะนาย แม่ยังจะต้องติดคุกแล้วจ้ะนาย ให้แม่ไปติดร่างให้แม่ไปติดคุกตะลูกลูกจะไปอยู่กับแม่ด้วยไม่ลูกเออ ร่างไม่ใช่บิ๊กซีร่างไม่ใช่โลตัสไม่ใช่ตีเตียว มึงกำลังโตกำลังท่าเพื่อลงไปเกิดไปเคยในร่างเขาตีตราหน้าว่าลูกไอ้กี่ร่างลูกกี่กุก แม่โยไม่กี่พื้นปาตุ้งกับแม่ตรงตายเลยจะนั่นให้แม่ไปตะลูก น้องจาริยาก็ไอ้นี่ไปจากแก่นี้ อะไรนะจ๊ะนายก็ไอ้นี่ไปจากแก่นี้เลยก็จัดการเป้าบ้านด้วยกัน หนีไปจากที่นี่เลยก็จัดการเป้าบ้านอะไร ทำตามเกโรตั้งเลยจะปลอดภัย
พี่เปียกพี่ปุ่นแก้ว พี่พอจะพาผมไปนครกำแพงแก้วได้ไหม
ไอ้นี่กูไม่อันดับลง อันนี้เพราะว่ากูเตรียมเกิดมากูจะเกิดไปน้อยนี่
และพี่เปียกอ่ะ
ไอ้เปียกไม่ต้องตามอันนี้บัวกูแล้ว อย่าไปไกลมึงว่าขนาดกูไปตุราชมันไปลงแก่ตาย
ใครอ่ะ
ไอ้เปียก ใช่ไอ้เปียกแกมึงแกไปลงตุราชไม่ติลงตุราชมันติลงน้อยไหม มึงต้องยอมรับว่าที่จังหวัดปากใต้ใจก็พาโรงพยาบาลบ้าไปตั้งให้โบตุราช เพื่อเขาเช็คแล้วว่าอนาคตโบตุราชต้องมีคนบ้ามากแต่เพื่อน นั่นแล้วใจมึงไปลงตุราชกูจะคนตุราชนี่ไม่ลงเรือบ้านอยู่น้อยบ้านอยู่วี อยู่ไหนก็จะวีแล้วใจไปลงตุราชล้านกูมาทำมันมาทำมาดูหน้าองค์ผู้ว่าแกน้อยจ้าหลักรัง กามันวันนาเปียกนาเปียกมาเยี่ยมผมทีแต่ว่าวันนาเปียกกลับผมเจียกกระโดดไอ้ กูคิดถึงล้าน อันไหนมารถกล้วยมารถกล้วยมารถกล้วย อันไหนเก้มาเปื้อเก้มาเปื้อเอ็นก็เขียนสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีกับกูลง พอกูลงถึงที่นี่กูเตียวว่าจ้าหลักรัง พระนูก็ติดขวนพระนี่ก็ติดกลองเตียวว่าแกกำไม่จะพบหาจ้าหลักรังกับกูตามเด็ก ว่าเบาจ้าหลักรังสุราษฎร์อยู่ไหนอ่ะ เหยียดแม่มันวันเลยตรงนี้มาพบไม่ลุงแต่หน้าอยู่ตามนี้อันนี้ไม่ใช่สุราษฎร์ไอ้ร้อยปุ่นพิน แล้วเขียนมาแต่ว่าตานี้สุราษฎร์ดอ จอยลงแกตายกู กันแล้วกูถามเลย กูว่าบ่าวนี่ลุงไปสุราษฎร์นี่ไปทางไหน มาหานั่นลุงรถเมล์จอด ขึ้นมาแต่ว่ารถนั้นไปสุราษฎร์ ก็กูขึ้นพรำ เห็นมันไกลเกินมา มันยังไม่ถึง ก็กูถามอีสาวนั่งกูข้างกู ว่าเจ้า รถนี้ไปไหน เย็ดแม่เทียนลงแล้ว มันว่าพรือ มันว่ารถนี้ไปบ้านดอน แล้วมึงไปไหน กูไปสุราษฎร์ มันพากูไปบ้านดอนบ้าไหม กันแล้ว ก็กูว่าจอด แต่จอด จอด จอด ไม่ไปละ ที่ลงเปือ ให้รถเมล์จอด มึงไปไหน ขึ้นรถแล้วผุนพินกูเลย ก็พอรถมากูขึ้นพรำ กูถามเด็กรถนี้ไปไหน เตียนเย็ดแม่มปนเลย มันว่าพรือ ไปท่าข้าม ลงแกตายโหง มึงไปไหนกันแล้ว ขึ้นมาอยู่บนควน ควนไหน ควนหลังตานี ควนหลังตานี เออ โรงพยาบาลบ้าเจอมันนะ ก็มาพาไป ไม่ก็มามัดไป บ้าไหม ไม่บ้าก็ให้ไป หนุกมึงว่าขึ้นมาอยู่โรงพยาบาลบ้า อยู่ตั้ง 4 ปี นั่น เออ ปีที่ 4 มึงว่าหมอที่ให้กลับแล้ว กูทำจนพ้น พันพรือ มึงว่าแค่หน้าโรงพยาบาลมันมีสระน้ำ แมวหมอพลัดลงไปรำอยู่ แมว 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 คนบ้าตั้ง 3-4 พันคนนั้นแหละมึงว่า พอเห็นแมวพลัดบ่อมายืนโห่กันเกลียว โห่ไซ บ้า โอ้ ยังเหลือแต่กู เหลือแต่กู กูไปหาเชือกมากล้องแมว หมอดูยืนแล หมอว่าลุงนี่ต้องหายบ้าเด็ดขาด เพราะว่าอาการไม่เหมือนเพื่อน เพื่อนก็โห่แกช่วย นั่นเองก็หัวเช้าหมอเรียกกู หมอว่าลุง วันนี้จะอนุญาตให้ลุงกลับบ้านเป็นคนแรก เพราะลุงหายบ้าแล้ว กูดีใจว่าได้กลับบ้าน หมอว่าแต่ขอแสดงความเสียใจว่าแมวที่ลุงช่วยเรียกว่า เราเคยทุบพาไปแขวนไว้ในสนามหญ้านู้นตายแล้ว หมอว่า เออ กูว่าผมนี่ทุบ อ๋อ แล้วหมอว่าทุบมันไซ กูว่าเห็นมันเปียก ผมทุบพาไปตากแดด หมอว่าพรือ หมอว่าอยู่ต่อแต่ยังบ้าจังหูเลย แหม เปรตกันแต่
พี่จะไปหรือไม่ไปผมไม่ว่า แต่วันนี้ผมต้องไปแล้ว
เดี๋ยว มึงไปไหมมึง ฮะ มึงไปไหม ตายมึง มาตายไหม ไปกับคนฉลาดตายไซ ใครฉลาด กูเว้ย ฉลาดกัน ถ้าอาจารย์เสรี ถ้ามึงถามอาจารย์เสรี มึงรู้ว่ากูฉลาดขนาดไหน แต่ไม่อันอาจารย์เสรีสอนกู เด็กชั้นอาจารย์เสรี 20 คนได้ อาจารย์เสรีถามนั่งเปรียบ มันจะเคยตอบได้สักคน แกถามตอบยากไหม ตอบยาก แกถามว่าพรือ ใครขี้ใต้โต๊ะคุณครู โบนู้นจะเคยตอบ ตอบแต่กู มึงตอบพรือ ผมครับ เย็ดแม่มึงขี้เอง คนอื่นกำที่ตอบ บ้าเดี๋ยวนี้ ไปคนฉลาดไม่ตาย ฉลาดกัน ฉลาดกัน เอา แต่ว่ามึงฉลาดวันนี้นะ มึงหลอกกูที ฮะ แต่ว่ามึงหลอกได้ กูไป หลอกพรือ นี่กูกำลังยืน ถ้ามึงเก่งจริง มึงหลอกให้กูนั่งนั่นแหละ กูไป หลอกให้มึงนั่ง เออ เปลี่ยนทีตะ เปลี่ยนพรือ เปลี่ยนเป็นหลอกให้ยืน อ๋อ แต่ว่าหลอกให้ยืนหลอกได้ใช่ไหม หลอกได้ แน่นะ แน่ ก็กูนั่งเดี๋ยวเลย อันนั้นเย็ดแม่เปเลว ไปเลย มาเย็ดเปไอ้โลกู บัดนี้แกก็ได้มองเห็นแล้วว่าน้องของแกนั้นได้ล้มป่วยกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรามาปีกว่าแล้ว อาการของน้องมึงมันคนนอนหลับ แต่ไม่ใช่คนนอนหลับ อาการน้องมึงมันคนป่วย แต่ไม่ใช่คนป่วย เพียงแต่ว่าน้องมึงนอนหลับไปแล้ว มันไม่ยอมตื่นขึ้นมาอาบน้ำอาบท่า ไม่ยอมตื่นขึ้นมาทานข้าว ผมว่าการที่น้องนอนหลับไม่ตื่นแบบนี้ดีอะพ่อ ดียังไง ไม่เปลืองโกเต็กกับยาสีฟัน ไอ้เย็ดแม่ น้องมึงนอนหลับจนหลังจะเน่าแล้วมึงมีอารมณ์ขัน กูกระทืบตายโหง มึงรู้หรือเปล่าว่าการที่น้องมึงนอนหลับไปนานๆ มันอาจจะตายขึ้นมาจริงๆ ก็ได้ เนี่ยผมจะทำยังไงพ่อ ผมไม่ใช่หมอ มึงฟังนะ ตามตำราของชาวยักษ์เขาบอกเอาไว้ ถ้าหากไปพบเห็นยักษ์ตนไหนที่มีอาการเหมือนกับน้องมึงที่เป็นอยู่เนี่ย จะต้องไปหาเลือดมนุษย์สาวบริสุทธิ์มาให้ดื่ม และน้องมึงก็จะหายเป็นปกติ เลือดมนุษย์สาวบริสุทธิ์ ใช่ มันหายากอะพ่อ มึงรู้ได้ยังไง เด็กที่อยู่กับพ่อกับแม่ไม่ไปโรงเรียนอาจจะหลงๆ เหลือๆ อยู่บ้าง แต่เด็กที่พ่อแม่ส่งไปอยู่ตามหอพัก ไปอยู่ตามโรงเรียนรอดยากเว้ย มึงรู้ได้ยังไง เป็นความจริงอะพ่อ พ่อตามไปดูมั่งเถอะ อย่าถือตั้งแต่รถ อย่าถือตั้งแต่โทรศัพท์ เสาร์อาทิตย์ลูกบอกว่ามาไม่ได้ เรียนพิเศษ พิเศษเปรตอะไร ตามไปดู มันอยู่ไหน โลตัส โลตัส บิ๊กซี จางอาเตย ไปอยู่กันแจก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  กลางค่ำกลางคืนไม่ใช่มันหลับ ไม่ใช่มันนอน มันทำอะไร ดูไปอยู่โอทู <laughs> ไปอยู่คนจ้างงาน ไปอยู่ชายคาเคียงดาว ดึกดึกเดินเดิน ไม่ใช่มันหลับ ไม่ใช่มันนอน ตี 1 ตี 2 เที่ยวเป็นคู่เป็นคู่ มันทำเปรตอะไรพ่อ ถ้ามันไม่เอากัน มึงไม่ต้องไปเสือก ลูกชาวบ้าน เด็กบริสุทธิ์พ่อได้ทำหนังสือขอไปแล้ว ลูกใครอะพ่อ ลูกของกษัตริย์เรืองเดช เป็นผู้หญิงสาวสวยแล้วก็บริสุทธิ์ พ่อต้องการเอาเลือดมาให้น้องดื่ม ใช่ พ่อ พ่อฟังผมหน่อย การที่พ่อทำแบบนี้ผมไม่เห็นด้วย พ่ออย่าลืมว่าการที่พ่อเอาลูกคนอื่นมาฆ่าแล้วสังเวยลูกพ่อให้รอด แต่ลูกเพื่อนตาย ทำไมพ่อไม่คิดว่าเขามีหัวใจเหมือนพ่อ เขาร้องไห้เหมือนกับพ่อ เขาเสียใจเหมือนกับพ่อ แล้วทำไมพ่อต้องทำแบบนี้ มึงฟังนะ ใครบอกมึงกูจะฆ่าเขาอะ อ้าว แล้วพ่อจะทำยังไง มึงฟัง หลังจากที่ได้ตัวผู้หญิงคนนี้มาเรียบร้อยแล้ว พ่อจะกรีดเอาเลือดนิดเดียวเท่านั้น ให้น้องมึงดื่ม อ๋อ เข้าใจแล้ว